ตรงนี้ที่เป็นปีกสร้างยังไงครับ รวมมาให้แล้วถ้าฝึกปีกหลังด้วยบาร์คู่ เรียงลำดับจากพื้นฐานง่ายๆไปหาท่ายาก เริ่ม ท่าที่หนึ่งนั่งแอนอกเก่งปีกหลังขนานพื้น
ចង់ដេកផ្ទះឬចង់ដេកម៉ងមើលមុខអីឬមួយកំប៉ុងខ្ញុំពាក់អាវដល់កន្លងបង
ท่าที่สองคุมตัวขนานพื้นเก่งปีกหลังฐานบาร์ระดับเอว
អាក្តៅទាមិនអត់អន្ទងតែខាត់ឆ្មារត់ចូលក្នុងវងខ្មែរហៅពីងឯកិនហៅថងអាគោយំឈប់ព្រោះវា
ท่าที่สามตัวขนานพื้นดึงปีกหลัง 45 องศาเก่งค้าง ท่าที่สี่ดึงปีกหลังขาแตะบาร์ขนานพื้น 45 องศา
រំទៅលបោតរងរវាងខ្លាំងពេកជុំបាត់ខោក្នុង
ท่าที่ห้าคุมตัวขนานพื้นพับแขนเก่งปีกหลังค้างแตะบาร์
ខ្ញុំពាក់អាវកន្លង
ท่าที่ 6 บาร์เดี่ยวนอนหงายลอยตัวเข่าแตะอกขึ้นลง
ខ្មែរហៅពីងឯកិនហៅថងអាគោយំឈប់ព្រោះវាជាប់ថងរវាងស្លាប់ផ្ទះធ្វើលែក
มือใหม่เริ่มต้นจาก 2-3 ครั้งพัฒนาตามความแข็งแรงของผู้ฝึก เหมือนเดิม ฝึกจบไม่ต้องเดินอาศัยบินเอา